สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกกต.ทอล์กนะครับสำหรับในวันนี้ผมภาคิน รอดทิมครับเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ สำหรับในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านแสวงบุญมีรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งจะมาให้ความรู้ดีๆกับพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ ว่าขั้นตอนในการเตรียมตัวการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
การเตรียมตัวการในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นในช่วงสถานการณ์โควิดในครั้งนี้นะครับ ต้องทางพี่น้องประชาชนต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ อีกไม่กี่วันนะครับ พี่น้อง ประชาชนชาวไทยผู้มีสิทธิเลือกตั้งจะได้ไป เลือกตั้ง นายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ในส่วนของผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ ก็จะมีพูดถึงการเตรียมความพร้อมก่อนวันเลือกตั้งและในวันเลือกตั้งอย่างไร ผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็คือผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีจนนับถึงวันเลือกตั้ง และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีจนถึงวันเลือกตั้ง นี่ก็คือหลักใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งท่าน บุคคลที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองผู้มีสิทธิเลือกตั้งยังไงเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ที่ บัญชีรายชื่อที่ทาง ราชการนะครับ ทางนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นท่านได้ไปติดไว้ตามสถานที่ต่างๆ เช่นศาลากลางที่ว่าการอำเภอที่ทำการท้องถิ่นหรือที่เลือกตั้งหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ ประชาชนสามารถ ตรวจสอบดูได้นะครับ ว่าท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือไม่ ถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีชื่อหรือชื่อตกหล่น หรือมีชื่อบุคคลอื่นเพิ่มเข้ามาในทะเบียนบ้านนะครับ เราก็ไป ร้องขอเพิ่มชื่อที่นายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นได้ ซึ่ง วันสุดท้ายที่จะเพิ่มชื่อได้คือวัน ที่เก้านี่แหละครับ เก้าธันวาคม ก็ รักษาสิทธิ์ของท่านนะครับ ถ้าท่านตรวจสอบดูแล้วไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ ไปเพิ่มชื่อพร้อมนำหลักฐานอย่างเช่น บัตรประชาชนหรือหลักฐานที่ทางราชการออกให้ เมื่อท่านทราบว่าท่านจะเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ แล้วเนี่ยนะครับ กรณีที่ท่าน มี กิจจำเป็น มีเหตุที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ ได้ ก็กฎหมายก็ให้ ช่องทางในการที่จะดำเนินการก็คือ ท่านสามารถแจ้งเหตุที่จะไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ถ้าท่าน ไม่แจ้งเหตุท่านจะถูกจำกัดสิทธิ์ หก อย่าง วิธีการแจ้งเหตุก็คือแจ้งก่อนวันเลือกตั้ง เจ็ด วันก็คือวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หรือหลังวันเลือกตั้งก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม แจ้งได้สอง สองช่วงนะครับ การแจ้งก็คือแจ้งโดยตัวเองมอบหมายให้คนอื่นไปแจ้งทำหนังสือลงทะเบียนก็ได้นะครับ ก็ ทำจดหมายลงทะเบียนไปทางไปรษณีย์ก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นการรักษาสิทธิ์นะครับ ก็ท่านก็ดูว่าท่านสามารถไปเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ ได้หรือไม่ ขอย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่ง ผู้มีสิทธิ์นี่จะต่างจากสสอยู่บ้าง ก็คือ กรณีที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่ถึงหนึ่งปี เพราะย้ายข้ามเขตจังหวัด กรณีอย่างนี้ท่านจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ท่านก็ไม่ต้องกังวลว่าท่านจะเสียสิทธิ์ เพราะว่าเมื่อไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ท่านก็จะไม่ถูกจำกัดสิทธิ์แต่อย่างใด แต่ถ้าท่าน ย้ายในเขตจังหวัด ก็คือสมมติว่าเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือเขตใช้เขตอำเภอเป็นเขตเลือกตั้งนะครับอของสมาชิกอบจเนี่ยครับ กรณีเลือกตั้งนายกเนี่ยท่านก็จะเลือกตั้งได้เลือกตั้งในที่ที่ท่านมีทะเบียนบ้านอยู่ในปัจจุบัน ส่วน กรณีเลือกตั้งสมาชิก ท่านจะมีสิทธิ์เลือกตั้งใน ทะเบียนบ้านเดิมซึ่งท่านย้ายมาอยู่ติดต่อกันเกิน หนึ่งปี ท่านต้องไปขอเพิ่มชื่อนะครับ ตรงนั้นนะครับถึงถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็ย้ำว่าต่างกับการเลือกตั้งสสที่ผ่านมาด้วยกฎหมายได้กำหนดไว้เป็นลักษณะอย่างนี้ เมื่อถึงวันเลือกตั้งนะครับ ก็ด้วยปัจจุบันเนี่ยมียังมีสถานการณ์ทาง โควิด สิบเก้า อยู่ทางกกต.ก็ได้มีการเตรียมมาตรการที่จะรับมือสำหรับ ที่ประชาชน จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ตั้งแต่การเพิ่มจำนวนหน่วยเพื่อไม่ให้เกิดการแออัดจนเกินไปตามมาตรฐานของทาง ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านไม่ได้อยู่ในการเลือกตั้งที่หน่วยเดิมบ้าง ก็ท่านก็สามารถตรวจสอบว่าท่านอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งใดจากหนังสือที่แจ้งเจ้าบ้านได้ด้วยนะครับ ในวันเลือกตั้งนะครับ ก็จะมีมาตรการ ในการที่จะดูแลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือ อย่างแรกก็ขอให้ประชาชนสวมหน้ากากนะครับ ในส่วนมาตรการก็จะมี ขั้นตอนแรกก็คือการตรวจสอบรายชื่อก็จะมีอสมเนี่ยนะครับเข้าตรวจวัดอุณหภูมิว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีอุณหภูมิสูงเกินกว่าที่ทางกำหนดหรือไม่ ถ้าไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็จะเข้าไปเลือกตั้งในช่องทางปกติ แต่ถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็จะไปเลือกตั้งในที่พิเศษที่จัดไว้ให้ ก็เมื่อผ่านตรงนี้ก็จะเข้าไปจุดที่สองก็คือการแสดงหลักฐาน เข้าไปแสดงหลักฐานยื่นหลักฐานในการใช้สิทธิเลือกตั้ง แล้วก็เมื่อได้หลักฐานก็จะไปได้บัตรนะครับเพื่อหลักฐานเพื่อไปขอใช้บัตรเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็จะไปกาในคูหาแล้วก็นำบัตรไปลงคะแนนด้วยตัวเองในแต่ละขั้นตอนจะมีเกณฑ์เพื่อทำความสะอาดมือทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งซึ่งตรวจรายชื่อในการรับบัตรในการลงคะแนนก็มีเจนแล้วก็เมื่อลงคะแนนเสร็จหย่อนบัตรเสร็จก็จะมีเจนทำความสะอาดมือตลอดนะครับด้วยมาตรการเช่นนี้นะครับก็มั่นใจได้ว่าประชาชนจะไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ได้รับความสะดวก ซึ่งสำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมที่จะดูแลท่านในวันเลือกตั้งเป็นอย่างดีนะครับก็ขอเชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ
ขอบคุณท่านรองแสวงนะครับสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ ขอให้ท่านผู้ชมมั่นใจนะครับสำหรับการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสอบจและนายกอบจในครั้งนี้สำหรับนี้ขออนุญาตครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ผมภาคิน รอดทิมและท่านแสวงบุญมีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ